ขอบคุณครับพี่จ๊ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ สรุปเรื่องเด็ดๆของกีฬาทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่อากงอาม่าคุณปู่คุณย่าดูได้หมดเรื่องราววันนี้เกี่ยวกับนักกีฬาที่ชอบช่อง 3 คุณผู้ชมครับ Number 3 หากพูดถึงเรื่องของบาสเกตบอล NBA ณ ขณะนี้บุคคลที่สำคัญที่สุดและเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์สุดอลังกับ Number 3 หรือว่าเบอร์ 3 คือโคบี้ ไบรอันเขาทำอะไรช็อตเด็ด กีฬาแชมป์ จัดไป ไมเคิล จอร์แดนตำนานนักบาสของชิคาโกบูลส์น่าจะเป็นนักบาสที่เก่งและดังที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาแต่ล่าสุดโคบี้ ไบรอันการ์ดของ LA Lakers ซุปตาวัย 36 ก็อาจจะบอกว่าหากดูจากตัวเลขผมชนะไมเคิล จอร์แดนแล้วนะครับตลอดชีวิตการเล่นบาสของโคบี้นี่ฮะยิงลูกโทษได้แต้มหนึ่งยิงแบบนี้ได้ 2 แต้ม ยิงนอกเส้นก็ได้ 3 แต้ม ไมเคิล จอร์แดนทำมาทั้งหมด 32,292 แต้มครับแต่โคบี้ขอแค่ลูกนี้เพื่อแซงและทำได้ฮะโคบี้แซงไมเคิล จอร์แดนขึ้นมาเป็นนักบาสที่ทำแต้มสูงสุดอันดับ 3 ใน NBA และล่าสุดหลังจากสตีเวน เจอราร์ดกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนะฮะประกาศว่าฤดูกาลหน้าจะย้ายมาอยู่กับทีม LA Galaxy โคบี้ซึ่งเล่นให้กับ LA Lakers ก็บอกอ้าวสองทีมเมืองเดียวกันต้องต้อนรับซะ
Welcome to La La Land, and
ยินดีต้อนรับสู่ LA man มาลันลากันนะ
hopefully that noise bringing another championship
ผมมั่นใจว่าเมื่อเจิด
to the Galaxy. I'm sure it will.
มาเนี่ยทีมบอลเราต้องเป็นแชมป์
But
แน่ผมตื่น
I'm looking forward to getting down there and watching you do your thing.
เต้น very much
I've been a fan of yours for a very, very long time, your versatility
ที่จะไปดู เจิดเตะ soccer นะผมก็เป็นติ่งคุณมานานแล้ว
and your aggressiveness and your leadership.
แหละ คุณเป็นยอดนักบู๊ยอด
So
ผู้นำก็เอาเป็นว่ามา LA แล้วก็
welcome to Los Angeles, man, and enjoy
มาเตะตูดคู่แข่งแล้วก็มาชิลกับพี่นะ
and kick some ass in the process.
น้องเจิด ผู้ชายคนนี้คือนิยามของคำว่าฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคนคุณผู้ชมครับพอดีเห็นชูเบอร์ 3 ดีแล้วเรื่องเบอร์ 3 นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความเก่งของเขามีอยู่ครั้งหนึ่งครับวงในบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งเจอโคบี้ไบรอันแล้วก็บอกพี่อยากซ้อมบาสกับพี่จังเลยพี่เก่งโคบี้บอกโอเค 3 เจอกันเด็กคนนั้นนะครับก็วันรุ่งขึ้นบอกพี่ ผมไปรอพี่ตอนบ่าย 3ผมไม่เห็นเจอพี่เลยโคบี้บอกว่า ผมชูเบอร์ 3นี่คือซ้อมตอนตี 3นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคนที่ประสบความสำเร็จจะกระหายความสำเร็จเหมือนอย่างที่เราต้องการหายใจเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการหายใจเพื่อจะมีชีวิตต่อไปและความต้องการจะประสบความสำเร็จมากเท่านั้นคุณจะเป็น number one ได้เหมือนกับโคบี้ไบรอัน พี่จ๊ะเห็นพี่จ๊ะผมรู้อยู่แล้วว่าเชียร์แมนยูไนเต็ดนะฮะ วันนี้คุยเรื่องบาสมีทีมโปรดบาสไหมครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมกับช็อตเด็ดกีฬาแชมป์สวัสดีครับ